สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ FC ใหม่ FC เก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง FC ไปเที่ยววัดพระธาตุพนมวรวิหารเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันนี่ ไปเด้อครับพี่น้องเด้อ พุ้น ไปกับพ่อใหญ่ท่าพาเลาะอีกครับพี่น้อง ตาถอนก็มานำเด้อนี่เด้อครับพี่น้องเด้อ พุ้น ตาถอนนี่ พุ้น ไปงาน ไปเที่ยวธาตุครับ ไปกินมันเผามื้อนี้ <laughs> หลังจากปีใหม่แล้วไปขอพรวัดพระธาตุพนมเนาะครับพี่น้อง ขอพรปีใหม่ กำลังเดินทางมาฮอดอำเภอดอนตาลเด้อครับ ช่วงนี้เด้อ ไปครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง อยู่พุ้นละครับ วัดพระธาตุพนมพุ้นละครับ วรวิหารพุ้นครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง
วันว่าตะกี้ว่ามันหมดอายุแล้วต่อได้ ต่อได้ บ่ได้เสียเงิน อันนี้ว่าจอดนี่บ่ สิมาแล้วบ่เย็นนี่
ยัง เนาะครับ ช่วงนี้กำลังเดินทางมาฮอดอำเภอธาตุพนมแล้วครับ อีก 3 โลครับพี่น้อง มาฮอดวัดพระธาตุพนมเนาะครับพี่น้อง เดินทางมารถก็ยังสิหลายๆ อยู่เด้อนี่ เพราะว่ายังช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่ เพิ่นยังมาเที่ยวอยู่ ผู้กลับบ้านกลับช่องก็มีแล้ว ผู้ยังหาเลาะเที่ยวก็ยังมีอยู่ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับ ชมเส้นทางไปซะก่อน จั่งไปไหว้พระธาตุพนมนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้อง FC มาสักการะวัดพระธาตุพนมวรวิหารเด้อ มาขอพรปีใหม่ครับ นำกันครับ เพื่อถืกรางวัลที่ 1 นำเขา ปี 68 ปี 67 ก็ผ่านไปแล้วบ่ถืก มาปี 68 ขอใหม่ครับ 12 เดือนมันต้องถืกไหม จักเทื่อ
แต่สุดแล้ว
เนาะครับพี่น้อง กำลังฮอดวัดพระธาตุวรวิหารเนาะครับพี่น้อง กำลังเห็นยอดธาตุครับ เพิ่นเตรียมงานแล้วครับพี่น้อง เพิ่นเตรียมงานแล้ว เตรียมงานธาตุแล้ว สิ้นเดือนมกรานี่ก็แม่นงานธาตุแล้วเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยว
ไปไสครับ ไปไส
เลี้ยวขวา
เออ
วัดนี้เนาะครับ
เข้าวัดเขาดูยัง
เออ เลี้ยวนี่ก็ได้
เนาะ
โรงเรียนเด้นี่นะ
มันมีหม่องจอดอยู่บ่นี่
เต็มหมดเลย
พุ้นแหละไปจอดพุ้น สุดๆ พุ้น สุดพุ้นแหละ
ก็ยังว่าแล้วยังว่า มันมีหม่องจอดได้ได้ยังว่า
เนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อยู่หน้าวัดพระธาตุพนมเด้อ วรวิหารเนาะครับพี่น้อง กำลังเดินทางมาฮอดเนาะครับ ช่วงนี้ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ ว่าวัดเพิ่นสิงามส่ำใดเนาะครับ เพิ่นกำลังสิจัดงานเนาะครับพี่น้อง นมัสการองค์พระธาตุพนมเนาะครับ เดือน 3 เนาะครับพี่น้อง เพิ่นกำลังเตรียมงานครับ
เอาทำมาจอดแค่ไหนนี่เนาะ
ได้หมด
ไปล้างขนมอยู่ว่านี่
ไป ไผ ใส่อยู่บ่ โอ้ย
สามล้อนี่ขี่อยู่บ่
ฮะ บ่มีแล้ว ห้องน้ำก็อยู่พุ้นแหละ ไปวัดพระธาตุพุ้นแหละ เริ่มแล้วเนาะครับพี่น้อง เริ่มเทศกาลมันเผาแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว มื้อนี้ก็มาเที่ยวเนาะครับพี่น้องพี่ นำทีมตาทอนเด้อนี่เด้อ ตาทอนพาเลาะมื้อนี้ ตาทอนพาเลาะแล้ว
เห็นว่าก็ดี
ครับ เดี๋ยวนะ
บ่ มีแต่ฝ่ามือบังหน้าผากไว้ ซื้ออยู่ไส ไปหาบูชาดอกไม้ทุกคน บูชาดอกไม้ก่อน นี่บูชาอยู่นี่บ่ หรือไปทางพุ้น
มันน้ำมันคนหลายนะ
ท่านที่ร่วมทำบุญเสร็จแล้ว ขอให้ท่านเปรมปรีมีความสุข ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ให้สุขกายสุขใจดังที่ใฝ่ฝัน ให้มีทรัพย์สินเงินทองกองอนันต์
บ่แล้ว ยาตาดอกน่ะ
ยาตาเนาะ ตาชูน่ะ
ตาหำ อยู่ในเนียง ในเนียง ซื้อตา
เนาะครับ มื้อนี้มันได้มานมัสการองค์พระธาตุพนมเนาะครับพี่น้อง ญาติโยมก็สิหลายเด้อเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าใกล้สิเทศกาลนมัสการองค์พระธาตุพนมแล้วเนาะครับพี่น้อง ไปครับ ไปเลาะไปชมเบิ่งครับพี่น้อง
เขาเจ้าเปลี่ยนใหม่เลยแม่นบ่
แม่น มันบ่ได้ฮ้อนเด้อ
ตอนเข้ามาตอนนั้นกระเบื้องมันใหญ่ ฮ้อน
ไปย่าง ย่างไปทางใด ย่างโค้งไปทางพี้ออกพุ้นบ่ นั่งซะก่อนไปซั่นนะ พุ้นนอกพุ้นแหละ ไป
หาเลาะบ่ สิเข้ามาได้อยู่ ย่างเลาะซะก่อนเนาะ
เออ เลาะย่างไปพุ้นแล้วไป
ถ่ายรูปไหมครับอาจารย์ครับ
คนขายพวกแกนเขาเนี่ย
ไป ย่างไปทางพุ้นไป ย่างไปเบิ่งทางพุ้น แล้วก็มองบ่คือกันได้
ลงที่ลงทางไปทางที่ไม่ได้ ค่าน้ำค่าไฟคุณ
มาเอาเหรียญกูสิละ ต้นโทรหาก็บ่รับ แม่นี่ติดอยู่ห้องรับ
100 บาทจากร้อยเอ็ด สาธุ อนุโมทนาด้วยนะครับ ค่าน้ำค่าไฟคุณอิสริยา จุมพระคำ 100 บาทจากร้อยเอ็ด สาธุ ประทับประทับปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองให้ท่านโชคดี
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย กินขนม โอ้ กินขนม โอ้ เบิ่งกองใหญ่เนาะ เนี่ยฮะ
เม็ดข้าวเปลือกเห็นบ่นะ
ใส่
อย่างมันน่ะ
โอ้
เม็ดข้าวเปลือกไปกิน
ข้าวสารใหญ่
เออ เม็ดข้าวเปลือกโบราณ
ข้าวโบราณ ข้าวใหญ่บักพร้าว
มันเป็นแบบนี้ เขาเจ้าให้ขึ้นอยู่บ่นี่
เอ้า เม็ดข้าวแต่เฮาคู่มื้อนี่ก็เป็นอันนี้คือกันนั่นตั๊ว
บ่ เขาเจ้าให้ขึ้นจับอยู่บ่นี่
แม่น ขึ้นได้นั่นแหละ
แม่นถอดเกิบบ่
บ่
แม่นเม็ดข้าวโบราณนี่นะ
เม็ดข้าว โอ้ ปูนบ่
ปูนเนี่ยเนาะ ปูนแต่ว่าโป่ง เม็ดหนึ่งนี่กินได้
มันเม็ดใหญ่ส่ำนี้นะ ไป ย่างไปทางหน้าไป โทรหามันแล้วก็อยากได้เหรียญเด้ ต้นบักเต้นเจ้านั่นตั๊ว ไป แม่นอยู่ดอก ไปเฮียนหนังสือบ่ ซื้อพานยอดเขานะปู่นะ นั่นดิ มวลสารน่ะ ไปใส่ยอดบาตรนะ ดูดิลูก ขายนกเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งบ่อนนั้น เจ้าเอาอัฐิพระธาตุเก่าเนาะครับพี่น้อง มาไว้อยู่ในนี้ เศษปอกเศษปูนเนาะครับพี่น้อง เพิ่นเอามาไว้อยู่ในนี้เนาะครับ อัฐิพระธาตุเก่าเนาะครับ
โอ้ย ข้อยอยากให้ไปเห็นอยู่นั่นน่ะ มันหลายน่ะ มันน้อยแล้วมัน
พ่อใหญ่ทอน เป็นได เป็นได
แหขาด
โอ้ย มาทำบุญได้จะเอาแหอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แล้วทำให้ลานแหขาด
บ่
ปลา
ปลาหลายนะ
พอดีแหละ
โอ้ย
<laughs> โอ้ย โอ้ ตากล้องตื่นเว้ย บ่ได้ไหว้มือเปล่านี่แล้ว ดอกไม้อยู่นำมือเฮานี่แหละ
มันใจนี่แหละ
มันใจดอก ดอกไม้วะ
ใช้รถเขาจอดได้
คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ